เพราะช่วงนี้ค่ะจะพาไปแล่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้กันบ้างค่ะต้องบอกว่าตอนนี้ป่วนกันแล้วลาวคนร้ายป่วนพื้นที่ที่จังหวัดยะลาค่ะยิงฐานชุดคุ้มครองตำบลตำรวจระเบิดเสาไฟฟ้าโชคดีนะคะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บค่ะ และว่านี้นะคะเวลาสักเที่ยงคืน5 นาทีนะคะก็ได้เกิดเหตุคนร้ายป่วนพื้นที่ยะลา
ค่ะ
ใช้อาวุธปืนในยิงเข้าใส่ฐานชุดคุ้มครองตำบลยุโปอำเภอเมืองจังหวัดยะลาแต่ว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะหลังเกิดเหตุช่วงเช้าของแหลกว่าเนี่ยนายอัมพลชุมช่วยปลัดป้องกันอำเภอเมืองยะลาหัวหน้าชุดคุ้มครองตำบลยุโปก็ได้นำทีมผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่1นำกำลังรวมกับตำรวจสภ.ตาเซเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุที่บริเวณภายในฐานชุดคุ้มครองตำบลยุโปตรวจสอบไม่พบทรัพย์สินเสียหายซึ่งกำลังพลเนี่ยก็กล่าวนะคะว่าเหตุเกิดเวลาประมาณหลังเที่ยงคืน
ค่ะ อืม
คนร้ายเนี่ยใช้อาวุธปืนระดมยิงเข้าใส่บริเวณฐานด้านหลังซึ่งชุดรปภ.ฐานเนี่ยได้ยิงตอบโต้กลับไปหลายนัดใช้เวลานานเสียงใช้เวลาไม่นานมากนะคะเสียงปืนก็เลยสงบโชคดีนะคะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ได้มีการกระจายกำลังออกตรวจสอบจุดที่คาดว่าจะเป็นจุดซุ่มยิงของคนร้ายซึ่งอยู่ห่างจากฐานปฏิบัติการเนี่ยไปประมาณสัก200
ค่ะ
เมตรได้โดยก่อนเกิดเหตุเนี่ยชาวบ้านบริเวณใกล้เคียงเขาบอกว่าเขาเห็นชาย2คนเนี่ยมาจอดรถคุยกันที่บริเวณหน้าบ้าน
อืม
ก่อนจะเกิดเหตุคนร้ายชายอาวุธปืนยิงเข้าใส่ฐาน
ค่ะ
ส่วนจุดที่คนร้ายชายซุ่มยิงเนี่ยก็พบว่าเป็นบริเวณถนนคือเป็นบริเวณริมถนนข้างเสาไฟฟ้า
ค่ะ
ซึ่งจุดนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาพบปลอกกระสุนปืน M16 ตกอยู่กว่า30 ปลอก
อืม
ทางนี้เนี่ยก็ต้องรอเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดพจว.จังหวัดยะลาแล้วก็ชุดพิสูจน์หลักฐาน10ยะลาเข้าตรวจสอบเก็บวัตถุพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุอีกหนหนึ่งค่ะ
นอกจากนี้ค่ะเวลาไล่เลี่ยกันนะคะประมาณเที่ยงคืน15 นาทีค่ะก็ได้เกิดเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดแล้วก็ขนาดนะคะยิงใส่บริเวณป้อมยามด้านหลังสภ.ปะเตอำเภอยะลาจังหวัดยะลานะคะจำนวนหลายนัดเลยค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ปะเตเขาก็เลยได้ทำการยิงตอบโต้กับกลุ่มคนร้ายจนสิ้นเสียงปืนสงบนะเบื้องต้นค่ะฝ่ายเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ปลอดภัยทุกนายและก็ต่อมาค่ะได้เกิดเหตุระเบิดเสาไฟฟ้าลาวบริเวณแยกก่อนถึงโรงเรียนรัตนาหมู่ที่9ตำบลยะหาอำเภอยะหาจังหวัดยะลาจำนวน1ตนค่ะแต่ว่าก็ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลังเกิดเหตุค่ะเจ้าหน้าที่ทหารฝ่ายปกครองก็ได้เข้าปิดเส้นทางเพื่อความปลอดภัยนะคะและก็รอเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดเข้าตรวจสอบอย่างละเอียดเบื้องต้นค่ะเจ้าหน้าที่ก็เชื่อว่าเป็นการก่อเหตุสร้างสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะหน่วยงานความมั่นคงก็ได้แจ้งเตือนให้หน่วยงานในพื้นที่นะคะระมัดระวังการก่อเหตุของกลุ่มคนร้ายที่จะสร้างสถานการณ์ความรุนแรงแสดงศักยภาพของกลุ่มเพื่อตอบโต้เจ้าหน้าที่ซึ่งนอกจากคนร้ายจะสร้างสถานการณ์ป่วนพื้นที่ยะลาแล้วในพื้นที่จังหวัดปัตตานีจังหวัดนราธิวาสก็ได้เกิดเหตุคนร้ายเนี่ยป่วนลักษณะเดียวกันอีกด้วยค่ะ